สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เอ็มโตโยต้านนท์นะครับ จะพามา ชมบรรยากาศในการส่งมอบรถ Fortuner Legender นะครับผม คันนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
รถ Fortuner รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น 2.4 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อครับ สีขาวมุกสวยงามมากๆเลยที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับหลังคาสีดำล้อแม็กขนาด 20 นิ้วครับสวยงามมากๆที่สำคัญครับก่อนการส่งมอบเราเช็คลมยางได้ตามมาตรฐานเรียบร้อยครับ รถคันนี้นะครับมีขัดเคลือบสีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับและ ที่สำคัญพ่นกันสนิมแล้วด้วยนะครับพร้อมส่งมอบแล้วครับผม สวยงามมากๆครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ แอดไลน์มาที่เบอร์ M ได้เลยนะครับ 0847206677 คุณลูกค้าที่น่ารักใกล้มาถึงแล้วครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
สวัสดีครับพี่ศักดาสวัสดีครับพี่นาสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เจ้าของรถตัวจริงมาแล้ว เย่ อันนี้น้องบอลนะครับพี่นาขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปรับรถกันครับผม เย่ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
พามาชมบรรยากาศในการรับรถใหม่กันนะครับ
เย่ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยเนาะ สวัสดีครับน้องบอล
ครับ สวัสดีครับพี่
วันนี้มารับรถ มีความรู้สึกไงบ้างครับน้องบอล
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเพิ่งได้ นั่งรถใหญ่ครั้งแรก เพราะว่าปกติก็ขับรถคันเล็กๆทั่วไปอะไรเงี้ย ก็มีความรู้สึกที่แปลกใหม่ครับ เพราะว่าฟังก์ชันเยอะ
โอ้แปลกใหม่
ปุ่มเยอะ โอ้โห ต้องไปศึกษาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งครับพี่
ได้แต่เบื้องต้นน่ะพี่อธิบายไปแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ครับพี่
สมมุติถ้าน้องบอลเนี่ยมีข้อสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถโทรหาพี่ได้ตลอดเลยนะ
ได้ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องบอลมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณนะครับพี่ศักดาขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับพี่ แจ่มไหมแจ่มไหม <laughs> ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักที่ไว้วางใจออกรถกับเอ็มโตโยต้านนท์นะครับ ขอบคุณครับ